สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับแน่นอนฮะไฮไลท์ของเมื่อวานนี้ศึกฟุตบอล True Super Trophy ทีมรวมดารา True All Star เจอกับลิเวอร์พูลนะครับน่าจะเป็นทีมที่มีแฟนคลับมากที่สุดทีมหนึ่งของประเทศไทยเพราะว่าโอ้โหแฟนหงเยอะเหลือเกินเมื่อแฟนหงต้องเจอความภูมิใจของนักเตะไทยผลจะออกมาเป็นอย่างไรจัดไป ดูคลื่นแดงมหาชนครับบรรยากาศหน้าราชมังนะครับแต่ว่าช็อตเด็ดของงานก็คือทาง CP นี่เปิดโอกาสให้กับน้องๆ 1,000 คนจากโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนทั่วประเทศนะครับมาดูติดขอบสนามครับดูสิครับว่าเขาเชียร์ทีมอะไร นี่เห็นช็อตเด็ดกีฬาแชมป์จัดไปด้วย เอาล่ะได้เวลาบูลิเวอร์พูลในชุดแดงยังไม่ถึง3นาทีครับลาซาร์มาร์โควิชโชซ่าเลยครับ 1-0 ปีกเซอร์เบียค่าตัวพันล้านนะครับ ก่อนจบครึ่งแรก4นาทีมามาดูซาโก้เหาะโขก 2-0 ครับโขกเข้าไปนะฮะกองหลังฝรั่งเศส187เซนนี่เล่นของขอบคุณเบื้องบนซะ แต่ว่าเด็ดสุดคือลูกนี้ฮะคือฝนนี่ตกอย่างหนักในครึ่งหลังดูจอร์แดนเฮนเดอร์สันไขว้ให้กับทางด้านอาดัมลาลาน่า 3-0 แต่ต้องดูลูกไขว้นี่ครับเฮนเดอร์สันกัปตันคนใหม่ของหงแดงลิเวอร์พูลนะฮะลูกนี้เด่นกว่าคนยิงอีกนะครับ และก่อนจบเกม5นาทีเฮนเดอร์สันครับ เปิดและเป็นทางด้านของดีวอกออริกี้กองหน้าดาวรุ่งอายุ 20 จากเบลเยียมครับ 4-0 ครับลิเวอร์พูลชนะ True All Star อ่ะทีมจากอังกฤษเพิ่งมา entertain เราคราวนี้มาดูนักกีฬาที่ดังที่สุดในประวัติศาสตร์ของอังกฤษครับเดวิดเบคแฮมฮะเพิ่งโชว์ช็อตเด็ดนะครับปกติคนจะบอกว่า bend it like Beckham หรือว่าปั่นฟรีคิกแบบเบคแฮมคราวนี้อาจจะต้องเปลี่ยนเป็น catch it like Beckham หรือว่ารับลูกแบบเบคแฮม เพราะว่าในการแข่งขันเทนนิสวิมเบิลดันดูคุณผู้ชมครับลูกนี่เด้งจากคอร์ตขึ้นไปในโซน VVIP และดูเดวิดเบคแฮมครับนี่โอ้โห รับหนึบฮะ เฮสิครับงานนี้ และพรุ่งนี้คุณผู้ชมเด็ดมากฮะเรามีโอกาสไปซ้อมบอลกับลิเวอร์พูลจะเด็ดแค่ไหนพรุ่งนี้ 16:50 น.ช็อตเด็ด กีฬาแชมป์จัดไป